สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวลูกทุ่ง Live นะครับ รายการที่จะพาแฟนๆไปพบปะพูดคุยกับศิลปินลูกทุ่งอินดี้สุดฮอตในวงการเพื่ออัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆมาให้แฟนๆได้ติดตามนะครับเราพบกันทุกวันศุกร์นะครับวันนี้ศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแหมย่างเข้าสู่เดือนแห่งความรักกันแล้วนะครับและแน่นอนครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยเพลงของเขาเนี่ยก็เกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะฮะเขาได้ เขาเนี่ยมีดีกรี เป็นแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศไทยนะครับเป็นหนุ่มอุดรนะ แล้วก็ฉายาก็คือตาหยีขยี้ใจ พ่วงด้วยเสียงดีมีเสน่ห์นะฮะ ตอนนี้ซิงเกิลของเขา คนที่บอกถูกฮักคนที่บอกถูกฮักนะฮะที่ร้องกับน้องปิยฉัตรเนี่ยมาแรงมากๆนะครับ แต่ว่าเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ประกวดร้องเพลงเนี่ย เขารับบทพระรองมาตลอดมาตลอดไม่ค่อยได้แชมป์เลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงกันแน่เรามารู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะครับต้อนรับ เขต ศิรสิทธิ์พันยานะครับค่ายเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์สวัสดีครับเขตครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับข่าวลูกทุ่ง
ครับ
Live นะครับ
ครับ
ครับผมอ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องทักทายแฟนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับทางแฟนๆของข่าวลูกทุ่งแล้วก็แฟนๆของเขตเองนะครับพอยกไม่ยกนะเขตนะอ่า ให้กดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับอ่าเขตครับทักทายแฟนๆหน่อย
ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจลูกทุ่งไอดอลทุกคนนะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับทั้งเขตศิรสิทธิ์แล้วก็ปิยะเขตทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆด้วยนะครับผม
ครับผมโอ้ตอนนี้มีแฟนคลับอะไรนะแฟนคลับของ ลูกทุ่งเอ่อแฟนเพจของลูกทุ่งไอดอลแล้วก็แฟนเพจของ ปิยะเขตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้โห นี่เรียกว่า รวมๆกันเยอะอ่าให้ดูกันแล้วก็แชร์กันให้พี่ๆน้องๆให้แฟนๆรับชมไลฟ์สดไปด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ถือว่าเขต อ่ามาถึงวันนี้ถือว่าซิงเกิลแรกนะที่ร้องกับน้องปิยฉัตรถือว่าประสบผลสำเร็จมากมายรู้สึกไงว่าว่าเป็นซิงเกิลแรกที่เราร้องคู่กับน้องแล้วเนี่ยแฟนๆให้การตอบรับเยอะแยะมากมายขนาดนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้รู้สึกดีใจครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นซิงเกิลการทำงานคู่ครั้งแรกของผมกับน้องครับเราก็เลยกลัวว่าเราจะเริ่มต้นได้ดีหรือเปล่า
อ่า
แต่ เพลงที่เรา ทำทั้งเข้าห้องอัดทั้งถ่าย เอ็ม วี เราตั้งใจกับเพลงนี้มากๆตั้งใจกับซิงเกิลนี้มากๆครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่า คิดว่าจะขอให้มัน เป็นที่รู้จัก แล้วก็คิดว่ามันเป็นที่นิยมแล้วพอแบบปล่อยซิงเกิลออกไปผลกระแสตอบรับที่ได้กลับมาก็รู้สึกดีใจครับมันดีใจ
อ่าตอนนี้ก็ปล่อยมา ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็จะเกือบจะสี่ล้านวิวแล้ว นะครับ
ครับผม
อ่าถือว่าเสียงตอบรับดีมากๆเลยอ่ะ ก่อนจะมาถึงวันนี้ถ้าเกิดย้อนไปเห็นบอกว่าเขตเนี่ย ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยตั้งแต่เจ็ดขวบจริงไหมฮะเขต
ใช่ครับ เป็นพ่อแม่เปิดให้ฟังอะครับผม
อ่า
จะเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
อีสานด้วยครับ ก็คือแบบเล่นๆเฉยๆ
อ่า
รู้สึกว่า เอ้ย ร้องเพลงแล้วชอบ แล้วก็ตอนเด็กๆ พี่สาวเป็นแรงบันดาลใจด้วยครับ พี่สาวก็เป็นนักร้องสายประกวดครับผม
อ๋อพี่สาวเป็นนักร้องสายประกวดเหมือนกันครับแล้วมีมีซิงเกิลของตัวเองไหมพี่สาว
ไม่ครับ ตอนนี้พี่สาวไปเป็นครูแล้วครับ
อ๋อ <laughs> ก็มีเขตมีน้องเขตอยู่นะยังเดินเส้นทางสายนี้ครับตอนเด็กๆเนี่ยร้องเพลงใครที่ประกวดเยอะที่สุด นักร้องคนไหนฮะเขต
ถ้าพูดถึงร้องเพลงใครประกวดเยอะที่สุด มัน มันไม่ตายตัวครับ ไม่ตายตัวคือ
ครับ
หลากหลายครับ แต่ถ้าถามว่าใครที่ทำให้ผมค้นพบว่าผมชอบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมาในแนวในการร้องเพลงอินดี้ก็คือจะเป็นพี่ก้องห้วยไร่ครับ
โอ้ครับผมเป็นเรียกว่าเป็นอินดี้ อ่ายุคบุกเบิกอีกคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ร้องของก้องพันอ่าอันนั้นเป็นอินดี้แต่ว่าลูกทุ่งแท้ๆนะครับ เขตร้องเพลงของใครเอ่ย
ถ้า
ลูกทุ่งอีสาน
ก็ เยอะเลยครับ ถ้าลูกทุ่งแท้ๆก็จะเป็น อ่า อย่างเช่นพี่ก๊อตนะครับผม แอลยอดรัก
ครับ
ปีก็ร้อง ร้อง
เออ
ร้องหลายคนครับ
ร้องมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
ได้ทั้งได้ทั้งลูกทุ่งอีสานแล้วก็ลูกทุ่งกลาง
พอ พอได้ครับ อาจจะไม่เก่งมาก
<laughs> เออ คือพี่ไปดูประวัติของของเขตนะฮะไปส่องดูว่าเขาบอกว่า คือประกวดก็เยอะแยะ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนะฮะตั้งแต่ประถมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยเนี่ยทำไมได้แต่บทพระรองนะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้แชมป์เหรอฮะเขต
อ๋ออาจจะเพราะ
เป็นยังไงครับ
มาน้อยครับผม
อะไรนะ
อาจจะเพราะผมทำบุญมาน้อยครับ แล้วก็ไม่เก่งด้วย
<laughs>
ประสบการณ์เรายัง ประสบการณ์เรายัง เล็กๆน้อยๆ การประกวดก็เลย
อ่า อืมแต่ว่าเสียง
อาจจะตื่นเต้นตื่นเวทีด้วยครับ
โอ้ครับ แต่ว่าเราแต่ว่าเสียงก็โอเคเสียงก็ดีหน้าตาก็ดี นะแต่ว่าประสบการณ์ขึ้นเวทีอาจจะน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ อาจจะเรื่องด้วยการฝึกฝนด้วยครับ เราอาจจะฝึกฝนมากพอด้วยครับ
ครับ อ่ะใครเป็นคนสอนประกเอ่อร้องเพลงเขต
ถ้าถามว่าใครเป็นคนสอน ผมร้องเองครับ แต่จะมีพี่สาวที่นำครับผม
อ่ะ อ๋อเรียนรู้เองด้วยแล้วก็มีพี่สาวด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่าแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังด้วย
แก แกเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงครับ แต่แกไม่ร้องเพลงนะครับ แต่แกชอบเปิดเพลงให้ฟัง ตอนเด็กๆมาเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ผมต้อง
มันก็ซึมซับ
ฟังครับ เดี๋ยวนี้แกไม่ฟังเพลงแล้ว ผมต้องเปิดให้แกฟัง
<chuckles> อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
แต่แต่เด็กๆคือพ่อแม่เปิดเพลงให้ผมฟังครับแต่พอแบบตอนนี้
ครับ
แกฟังบางทีแกอาจจะแบบ
อ๋อครับ ก็เปิดเพลงเออก็ฟังเพลงของลูกชายอะนะครับ <laughs> ตอนนี้ เออแต่ว่าพ่อแม่นี่ไม่ได้เป็นศิลปินอ่าไม่ได้เป็นแบบ
ไม่
อ่าไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้เป็นนักร้องนะฮะ
ใช่ ครับใช่
ครับผม รางวัลที่เอ่อเขตได้แล้วประทับใจที่สุดนะ ยกเว้นเอ่อนอกจากลูกทุ่งไอดอลนะก่อนนี้เนี่ยมีรางวัลเวทีไหนบ้างครับเขต
ก็จะมีแชมป์รายการกิ๊กดูครับผม
ครับอืม
ราย ช่องเจ็ดก็คือตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปีครับเป็นรายการแรกเลยที่ผมประกวดรายการทีวีนะ
อ่าฮะ
เป็นรายการการแรกที่ผมประกวดแล้ว
ครับ
ตอนเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรนะครับมาในนามตัวของจังหวัดอุดรจะมีสามคน
ครับ
แล้วก็ แชมป์ครับผม เป็นแชมป์
อืม
จังหวัดอุดรแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้ก็เลยรู้สึกภูมิใจครับ
อ๋ออันนั้นก็กิ๊กดูนะฮะอันนี้เป็นรายการทีวีรายการแรกที่ประกวด
ใช่ครับใช่
อ่าก็ได้แชมป์เลยนะ ตอนนั้นก็เรียกว่าโอ้โหบทพระรองมาตลอดแล้วก็ได้แชมป์มันก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะนะครับเขต
ครับผมแล้วก็แล้วก็มา ไม่มั่นใจนานเหมือนกันครับก่อนมาถึงลูกทุ่งไอดอลครับ
อ๋อทิ้งช่วงอยู่เหรอฮะ
ทิ้งช่วงไปนานมากเลยครับ
เหรอกี่ปีเขต
ใช่ ทิ้งช่วงไป สิบเจ็ดใช่ไหมครับตอนนั้นสิบเจ็ด ผมมาได้ลูกทุ่งไอดอลตอนอายุยี่สิบสามก็โอ้โห
โอ้โห
ประมาณ
ห้าหกปีอ่ะ
ปีครับห้า ใช่ใช่ครับ
มันเป็น มันเป็นจังหวะชีวิตยังไงที่ทำให้เราแบบอ่ะเหมือนกับบอกว่าอยากจะเลิกร้องเพลงแล้วนะถ้าเวทีลูกทุ่งไอดอลเนี่ยเป็นเวทีสุดท้ายถ้าไม่ประสบผลสำเร็จเขตจะแบบหยุดร้องเพลงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ในลองเล่าตรงนี้หน่อยว่ามันเป็นอะไรมัน
ใช่ครับใช่
มันทำไมน้อยใจขนาดนั้น
คือมันมันท้อแล้วครับเราก็ไปประกวดมา
ครับ
มันมีรายการหนึ่งครับทางช่องวันชื่อรายการว่ายุทธจักรนักร้อง
อ่า
แล้วเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับ
ซึ่ง กันสามยก ใครชนะสองในสามจะได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไป
อืม
แรกผมชนะแต่ยกสองยกสามผมแพ้ครับผมก็เลย รายการนั้นมันทำให้ผมเฟลไปเลยครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจ
อืม
การนั้นเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับเส้นทางการประกวดหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วก็ทำให้มีแรงฮึดยังไงถึงแบบ มา เริ่มตรงประกวดตรงเวทีลูกทุ่งไอดอลอีกครั้งหนึ่งมันมีแรงฮึดตรงไหน
มีมีพี่คนหนึ่งครับมีพี่ที่รู้จัก
ครับ
แกทำรายการร้องเพลงนี่แหละครับ
ฮะ
ซึ่งแกเอาผมไปร้องเพลงแต่ผมไม่ชนะสักทีไงครับแต่
<chuckles>
เป็นลูกทุ่งไอดอลมาแกก็เลยแนะนำกับผมว่าเฮ้ยพี่พี่รู้จักรายการหนึ่งพี่ว่ารายการนี้เหมาะกับเอง เองลองไปเจอพี่ผมก็เลยเอาวะเอาอีกสักสักรายการ
อ่า
ถ้ารายได้ก็คือจะเลิกประกวดร้องเพลงแล้ว
อ่าอ่างี้พี่ถามงี้เลย อ่าลูกทุ่งเอ่อแชมป์ที่แบบเราประกวดสามสามสามรอบใช่ไหม อ่าถ้าชนะเนี่ยจะได้แชมป์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราพลาดเวทีอะไรนะเวทีเมื่อกี้
รายการยุทธจักรนักร้องครับ
อ่ายศจากนักร้องเนี่ยเอ่ยชื่อได้นะครับอ่า คือสามครั้ง เราน่าจะเรามั่นใจมากแต่ว่าไม่ได้เนี่ยเมื่อไม่ได้เนี่ยแล้วก็ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ผ้ารองไปบทรองแชมป์บ้างอะไรบ้างไม่ได้แชมป์เวทีใหญ่นี้เวทีใหญ่ก็ไม่ได้แชมป์อีก
ครับ
เรามาทบทวนหรือว่าเรามาคิดไหมว่าเอ๊ะมันติดตรงไหนอะไรยังไงจะเป็นแนวเพลงไหมหรือว่าจะเป็นน้ำเสียงหรือว่าอะไรยังไงครับเขตเคยเคยวิเคราะห์หรือว่าเคยคิด
ผม
กับตัวเองไหม
วิเคราะห์ มันติดผมคิดว่าน่าจะเป็น
อ่า
อยู่ที่การเลือกเพลงด้วยครับ เพราะ
อ่า
จะเป็นคนที่ชอบชอบเสี่ยง คือถ้าผมแบบชอบชอบเพลงไหนอ่ะผมก็จะนำไปร้องเลยอย่างเช่นรายการที่ผมบอกว่าแข่งสามยกใช่ไหมครับมันจะมี
ครับ ใช่
ที่ผมแบบเลือกไปในหนึ่งในสามเพลงใช่ไหมครับ
ฮะ
มันต้องเลือกสามเพลงแล้วจะมีเพลงหนึ่งที่ผมเพิ่งฟัง เพิ่งฟังแล้วก็เพิ่งหัดหัดร้องได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ผมเลือกที่จะนำไปแข่ง ผล
อืม
พังครับผม
<laughs> เรียกว่าเรียกว่าพลาดนิดเดียวจุดเล็กๆน้อยๆที่เราคาดไม่ถึง
ใช่ใช่ครับผมจะ ปัญหา ใจครับตัดสินใจในการเลือกเพลงนี่แหละครับ
อ่าครับ แต่ว่าลูกทุ่งไอดอลเวที เวทีที่โด่งดังของช่องเจ็ดสีที่ที่ที่เขตได้แชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกเนี่ย เวทีนี้ก็ก็ไม่ง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับระหว่างการแข่งขันเห็นมีจะแบบโอ้จะแบบ จะไม่แข่งเลยจะแบบ สละสิทธิ์เลยอย่างนี้ใช่ไหมเขตมันมีจังหวะไหน
คือตอนแรกใช่ไหมครับรายการลูกทุ่งไอดอลคือแรกมันจะมันจะต้องไปถ่าย เอ็ม วี รวมร้อยคนนะครับเป็น เอ็ม วีลูกทุ่งไอดอล
ครับ
ร้อยคนแล้วผมไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นเลยครับ
อืม
และ เต้นไปเต้นไปเฮ้ยทำไมเราเต้นเหมือนคนอื่นไม่ได้เราเต้นไม่สวยงามจะยกแขนยกขาก็ดูเก้งก้างเกะกะไปหมดนะครับ
ครับ
มีครูสอนเต้นหรือมีพี่ครีเอทีฟครับในรายการบอกว่าถ้าถ้าใครจะสละสิทธิ์เดินมาหาพี่เลยแล้วผมกำลังลุกเดินขึ้นไปเลยครับแต่พี่แกเบรกเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
ผมก็เลย
<laughs>
ผมก็เลยเอ๊ะ ไปคิดในใจว่าเอาวะรอรอดูพรุ่งนี้ต่อถ้าพรุ่งนี้ยังเต้นไม่ได้ อ่ะพรุ่งนี้ผมจะเดินเข้าไปบอกพี่จริงๆแล้วว่าผมไม่เอาได้ไหมครับผมจะยกผมจะไม่แข่งแล้วผมจะสละสิทธิ์
ครับ
แต่ผมก็ได้ฝึกนะครับฝึกเต้น ฝึกเต้นจนถึงขนาดผมเก็บไปฟันนะครับก็คือ จริงๆนะผมผมฝันเลยว่าเอ้ยมีครูมาสอนเต้นที่บ้านเลย
<laughs>
แบบเป็นเรื่องฮามากครับ
เขาเรียกว่าอินมากไงใช่ไหมตั้งใจมาก
แล้ว ใช่ใช่ครับคือมันกดดันนะครับไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
และพอวันต่อมาพอได้มาฝึกซ้อมเต้นก็ เต้นดีขึ้นครับไม่ไม่ได้สวยงามไม่ได้เก่งมากแต่
อืม
เราพอเต้นได้เราจำแบบสเต็ปการเต้นได้นิดๆหน่อยๆใช่ครับ
ครับ
ก็เลย
อ้าว
ตั้งใจแบบสู้ต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ เรียกว่าเวทีนี้เนี่ยทั้งเรื่องของเพลงที่ได้ร้องกับเรื่องของน้ำเสียงเรื่องของความพร้อมเนี่ยไม่มีปัญหาติดตรงเต้น
ครับ ครับติดเต้นเต้นเลยครับสำคัญเลยครับ
<laughs> แล้ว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 เวทีประกวดก่อนก่อนหน้านั้นเราเขตไม่เคยเต้นใช่ไหมหรือว่าก็มีเต้นอยู่
ส่วนมากไม่ส่วนมาก เพลงช้าหมดเลยครับ
โอ้มันก็เต้นลำบากนะฮะ <laughs> เออมันเป็นเพลงอารมณ์
ครับ ถ้าเต้นนะ
ใช่อ่าจุดนั้นโอ้โหเรียกว่า เราเกิดมาเพื่อลูกทุ่งไอดอลจริงๆนะเนี่ยใช่ ใช่ไหมแล้วก็ อ่าช่วงที่ฝึกเรียกว่า อ่าถ้าเกิดเต้นไม่ได้เนี่ยจะสละสิทธิ์เนี่ย เราก็ฝึกตอนนั้นใช้เวลานานไหม
ก็ตอนตอนไหนนะครับ
ตอนที่จะสละสิทธิ์อะแต่ว่าขอฮึดอีกที
ก็ก็มีเวลาซ้อมสองวันนะครับก็คือ
โอ้สองวันนะ
ก็คือวันแรกปุ๊บหลังจากกลับบ้านไปนอนก็ฝันนะครับวันที่สองก็
ฝันเต้นอีก
ใช่ครับ วันที่สามคือ
สงสัยไปซ้อม ที่ว่างใส่จะไปซ้อมในฝันด้วยเปล่า
น่าน่าจะครับ
น่าจะ <laughs> ถึงเต้นออกคล่อง อ่าอ่าแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดีเขตต์ ศิรสิทธิ์อ่าคว้าแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศนะครับ เออแล้วก็คว้าแชมป์แล้วเนี่ย ถือว่าชีวิตเนี่ยพลิกมากน้อยแค่ไหนครับเขต
พลิกพลิกเยอะเลยครับมีคนรู้จักมากขึ้น
ครับ
ตามมากขึ้นแล้วก็
อ่า
คือ หนึ่งเลยคือเรามีงานเรามีรายได้
ครับ
มีรายได้ที่แบบ อย่างน้อยแล้วก็แบบมีมีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบใน ค่าห้องค่าอะไรก็ อยู่สบายขึ้นครับอยู่สบายขึ้น
อ่าอ่าแล้วแล้วเงินรางวัลตั้งหนึ่งล้านใช่ไหมเขต
ครับผม
อ่าเอาไปทำอะไรครับ
ไปนี่ครับผม
<laughs> เรียกว่าทำหน้าที่ เอ่อทำหน้าที่ลูกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับไม่ไปใช้อย่างอื่นนะใช้สิ่งที่มันมีประโยชน์จริงๆนะครับอ่าเราได้ลูกทุ่งเอ่อแชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายแล้วอ่าจุดพลิก อีกครั้งหนึ่งก็คือได้มาร้องเพลงกับคู่ น้องปิยฉัตรนะฮะอ่าทีนี้หลายคนสงสัยว่าเออ
ครับผม
เวทีลูกทุ่งไอดอลเนี่ยก็มีแฟนก็มีนักร้องลูกทุ่งหญิงเยอะแยะไปหมดเอ๊ะทำไมเขตเคมีถึงมาตรงกับน้องปิยฉัตร อ่าเขต เป็นยังไงบ้างเคมี มาตรงกับน้องยังไงถึงได้ร้องคู่กัน
มันจะมี
อ่า
มีรายการรายการหนึ่งครับชื่อรายการว่าพี่ของพี่ร้องน้องรักจะเป็นการไลฟ์สด
ครับ
แล้วก็จะมี
ครับ
จะมีศิลปินนะครับในรายการลูกทุ่งไอดอลไปให้แฟนๆโหวตว่าอยากให้ใครคู่กับใคร
โอ
ตอน้
ครับ
แรกแล้วแฟนๆโหวตมาว่าเขตคู่กับปิยฉัตรแล้วพอมาจัดคู่กันแล้วคนก็บอกแบบจิ้นจิ้นหน่อยได้ไหมจิ้นหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ
ครับ อ่า
ตรงกันเห็นเคมีตรงกันอาจจะด้วยความที่พวกเราทั้งสองคนเป็นคนอีสานเหมือนกันครับผม
ครับ
ก็เลยเคมีน่าจะอาจจะเข้ากันนะครับก็เลย
อ่า
เนี่ยแหละครับได้มาคู่กัน
คือ ครับคือน้องปิยฉัตรนี่ก็เป็นคนอุบลนะ แล้วก็เขตเป็นคนอุดรนะเห็นบอกมีหลายมีหลายเรื่องเลยที่ตรงกันวันเกิดเดือนเกิดอะไรยังไงบ้างนะเขต
ก็ ครับผมเกิดเกิดเดือนเดียวกันครับ
ครับ
น้องเกิดสามตุลาผมเกิดวันที่สี่ตุลาครับ
โอ้โห ไล่ๆกันเลยอ่ะ อ่า แล้วยังไงอีก
แล้วก็จังหวัดก็ขึ้นต้นด้วยอุเหมือนกันไงครับอุบลอุดร
อ๋ออุ อุบลกับอุดรนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ชอบอะไรชอบกิน อะไรคล้ายๆกันนะครับชอบกินอาหารธรรมดาเนาะครับคนอีสานก็มากินอาหารอีสานคือกัน
อ่าแต่ว่าจุดหนึ่งก็คือเราเราก็ มาสนิทสนมหรือว่ามาทำความรู้จัก ในช่วงที่ เวทีลูกทุ่งไอดอลด้วยกัน
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่า
ก็คือ รายการลูกทุ่งไอดอลออลสตาร์ครับผม
ใช่
ได้อยู่ทีมเดียวกัน
ครับอ่า นั่นก็คือทำให้เราได้ ศึกษาหรือว่าได้เรียนรู้อะไรกันจน พอมาร้องเพลงคู่กันเนี่ยมันก็ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ เพราะว่าเคมีตรงกันอยู่แล้วนะครับ ซิงเกิลล่าสุดเออซิงเกิลคู่ร้องกันเนี่ย ร้องคู่กันอ่า คนที่บ่ถูกฮักเนี่ย เรียกว่าอืมเพลงเพลงแบบนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เนื้อหาลึกซึ้งนะเขตนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะครับอ่าหลายคนอาจจะฟังแบบอ่าฟังแล้วก็ผ่านเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่อยากจะให้เขต เอ่อพูดถึง เนื้อหาของเพลงจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพลงยังไงปลอบใจกันหรือกันหรือว่าเป็นเพลงที่ตัดพ้อต่อว่าใครคะเขต คนที่บอกถูกฮัก
ที่ตัดพ้อกับตัวเองมากกว่าครับก็คือเป็นการพูดในเชิงที่ว่าคนคนหนึ่งกำลังแอบรักอีกคนหนึ่งอยู่อะครับ
ครับ อ่า
โดยที่ เรารู้นะครับว่า เราไม่มีสิทธิ์เป็นไปได้มากกว่าคนที่แอบรัก
ครับ
แต่เรารักเขาอยู่
อืม
เป็นอารมณ์มันตัดพ้อกับตัวเองประมาณนี้ครับ
อืม
ทำดีเท่าไหร่อยากเลื่อนสถานะ ให้ชัดเจนมากเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นได้แค่คนที่แอบรักเขา แค่นั้น
อ่าครับแต่ในเส้นเรื่องนี่ก็ เอ่อน้องปิยประชัดก็จะออกเข้ามาเข้ามาเข้ามาร้องหรือคือเหมือนแบบอ่ามาบอกว่าจริงๆแล้วความรักถ้าเกิดว่าเป็น แค่คนนอกสายตาก็คงรักได้สำนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งก็ต้องให้ พูดถึงเครดิตอาจารย์ ปรีชาปัดภัยนะฮะที่แต่งเนื้อหาแล้วก็อาจารย์จินนี่ภูไทย เรียบเรียงด้วยนะครับเป็นสุดยอด
เรียบเรียง ใช่
ครูเพลงของลูกทุ่งอินดี้แห่งยุคเลยนะครับผม
ใช่ใช่
ครับ ย้อนไปนิดนึงเห็นบอกว่าโอ้โหตอนแรกเนี่ย แฟนคลับเนี่ยก่อตัว เยอะแยะ รวดเร็วมากเลยเขตยังตะลึงเลยใช่ไหมว่าเออพอปล่อยเพลงออกไปเนี่ยทำไมกลุ่มแฟนคลับก่อตัวเป็นแฟนคลับตามเราเยอะแยะเลย มากมากรวดเร็วด้วยเป็นไงบ้างฮะเขต
ก็ก็ก็ดีใจครับผมอาจจะรวดเร็วอาจจะไม่เยอะแบบเยอะแบบเป็นแบบปรากฏการณ์แต่มันเป็นครอบครัวที่ผมว่าค่อยๆค่อยๆสร้างดีกว่าครับค่อยๆสร้างค่อยๆขายแต่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับเป็นครอบครัวที่
ครับ อืม
คอย support ผมกับน้องมากเลยครับเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักมากเลยครับครอบครัวปิยะเขต
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าใครย้อนไปดูเอ่อใครได้เคยไปตรงคอนเสิร์ตเอ่ออีสานซุปเปอร์ฮิตนะฮะที่ปทุมธานีนะครับเขตกับปิยฉัตรก็ไปขึ้นเวทีนั้นด้วยแล้วก็มีมีแฟนคลับนะถือป้ายไฟ ยกป้ายไฟอยู่ข้างเวทีเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าร้องเพลงเสร็จแล้ว นานเลยนะเขตกว่าจะได้กลับ <laughs> เพราะว่ามีแฟนๆรอถ่ายรูปลายเซ็นนานไหมเป็นชั่วโมงป่ะเป็นชั่วโมงป่ะตอนนั้น
ใช่ ประมาณ ก็ประประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
อืมครับโอ้นี่ว่าแฟนคลับตอนนี้ก็ยัง เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับอ่ะถามอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าถามล่วงหน้าถ้าเกิดว่ามีซิงเกิลต่อไปเนี่ย อ่ามันจะวางว่าเป็น ซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนของเขตของปิยฉัตรหรือว่ายังจะเป็นซิงเกิลคู่กันอีกครับเขต
ครับ ผมว่าต้องต้องรอติดตามอะครับต้องรอติดตามเพราะว่า
ครับ
นี้ผมคิดว่าอีกไม่นานครับจะมีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาแน่นอนครับผมแต่ต้องติดตามครับว่าจะเป็นเดี่ยวจะเป็นคู่
ต้องรอติดตามต้องรอลุ้นนะ อ่าใครที่เป็นแฟนปิยะเขตนะครับอ่ากระแสคู่จิ้นเพลงเนี้ยมาแรงมากๆเลยเพลงต่อไปเนี่ยเอ่อเขตกดดันไหม
ใช่ครับรอลุ้น
กดดันกับ ตัวเองไหม
ถามว่า ถามว่ากดดันไหม มัน
ใช่
ดันเหรอครับก็คือเราก็ทำเต็มที่ในใน ผมเต็มที่อยู่แล้วครับผมเต็มผมกับน้องจะเต็มที่กับทุกงานที่ได้ทำอยู่แล้วครับผมส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็อยู่ที่แฟนคลับแล้วก็อยู่ที่คนดูนี่แหละครับผมจะคอย
ครับ อ่า
support พวกเรา
อืมเรียกว่าเต็มที่เลย
ใช่ครับ
อ่าผลงานเพลงนะครับ ครับนอกจากเพลงคู่ที่ร้องด้วยกันแล้วยังจะมีคลิปมี เอ่อกิจกรรมวาไรตี้ต่างๆที่เขตกับปิยฉัตรเนี่ยถ่ายลง YouTube ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเป็นอะไรบ้างครับเกิดเป็นแฟนอยากจะติดตาม
Vlog จะเป็นแบบกิจกรรมเป็นคลิปสั้นๆที่เราแบบ ไปเที่ยวหรือไปทำงานเวลาว่างเวลาข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมี ก็คือสามารถติดตามคลิปได้ที่ช่อง Zense Music ครับผมถ้า TikTok ก็จะเป็น ปิยะเขตครับผม
อ่า
ก็ ใช่ครับปิยฉัตร ศิรสิทธิ์ถ้าเป็น TikTok
อืมครับอ่านี่หลายคนแฟนๆนะหลายคนแฟนๆอาจจะสงสัยว่า เออ แฟนๆเนี่ยชื่ออ่าเขตกับปิยฉัตรเนี่ยตอนนี้เอามารวมกันแล้วเนี่ยเป็นปิยะเขตอันนี้ชื่อรวมแล้วเนี่ย แล้วหัวใจล่ะรวมกันหรือยังเขต
ถ้าเริ่มหัวใจรวมกันหรือยังตอนนี้ก็บอกบอกได้แค่ว่าแบบเราก็มีความรู้สึกที่ดีดีๆให้กันครับผมส่วนเรื่องสถานะจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ผมคิดว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับเพราะว่าณตอนนี้น้องก็ยังเรียนอยู่ด้วยครับ
อ่าใช่ใช่เราผลงานก่อนนะเราสร้างงานก่อนเอาง่ายๆเลย ประทับใจน้องตรงไหนการทำงานด้วยกัน
ประทับใจน้องตรงไหนน้องเป็นคนที่ เต็มที่แล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักน้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องนะครับผม
อืม
ใช่ครับใช่
ครับแล้วก็เป็นคนอีสาน
แล้วก็ ใช่เป็นคนแบบ นิ่งๆแต่ก็ ติดแบบหยอกๆกวนๆนิดๆครับผม
อืมเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าบางทีปล่อยมุกมาแต่ละลูกก็โดน
ใช่ครับ
<laughs> อย่างนั้นใช่ไหมฮะอ่า
น้อง ก็ได้ครับผมแต่น้อง เราหาน้องเองอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อครับครับครับอ่า อ่าสุดท้ายแล้วเขตอ่าอยากจะให้ฝากผลงานแล้วก็เห็นบอกทางลูกทุ่งไอดอลเนี่ย จะมี กิจกรรม ที่จะให้แฟนๆเออคือมีประอ่าประกวดออดิชั่นด้วยใช่ไหมฮะเอาฝากตรงนี้นิดนึงครับเขต
ใช่ ก็ ตอนนี้นะครับผมลูกทุ่งไอดอลก็กลับมาแล้วนะครับผมสามารถ
ครับ
รายละเอียดการสมัครนะครับผมก็อยู่ที่หน้าแฟนเพจลูกทุ่งไอดอลนะครับซึ่ง
อ่า
ซีซั่นนี้เราจะมาหาเราจะมาตามหาลูกทุ่งไอดอลชายในสายอินดี้ครับผม
อ่า
ก็ มาเยอะๆนะครับผมสำหรับ นักร้องชายคนไหนที่อยากเป็นศิลปินแล้วก็อยากมีผลงานเพลงคือรางวัลชนะเลิศสี่คนสุด บอกไม่ได้เออลืมลืมลืมบอกลืมบอกไปลืมบอกไป
อันนี้อันนี้คัดไปก่อน
สำหรับผู้ชนะนะครับผม
<laughs> ครับ
เห็นไหมล่ะเกือบปล่อยละเกือบปล่อยไก่ออกไปแล้วสำหรับผู้ชนะ
เออ <laughs> ไม่เป็นไรฟังไม่ทันฮะ
มีรางวัลห้าแสนบาทแล้วก็จะมีผลงานเพลงซึ่งเป็นการ featuring กับ ศิลปินอินดี้แนวหน้าของเมืองไทยแน่นอนครับผม
อ่าแล้วช่องทางที่
มาเยอะๆนะครับผม
ครับผมแล้วช่องทางที่
ทาง Facebook ลูกทุ่งไอดอล
แฟน อ่าทาง Facebook ช่องทาง Facebook ลูกทุ่งไอดอลเลย
ไอดอล
ครับผมอ๋อนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็น บันไดที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆสานฝันของตัวเองนะครับกับเวทีลูกทุ่งไอดอลในแนวสายของเพลงอินดี้ อินดี้นะครับอ่า อ้าว ถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คุยกับเขตศิรสิทธิ์เสียงดีมีเสน่ห์แล้วก็ไม่ให้ร้องเพลงมันก็จะแปลกๆอยู่นะครับเขตครับวันนี้มีเพลงอะไรมาฝากแฟนๆร้องสดๆเลย
ก็เนี่ยครับคนคนที่บอกถูกหักนี่แหละครับผม
อ่าครับผมอ่าเชิญเลยครับ
ท่อนนะครับสักท่อนนิด
อ่าทั้งท่าน
เป็นคนที่บ่ถูกฮักถึงว่าสิฮักเขาจนเบิดใจ น้ำตาก็ซอยบ่ได้ ฮักให้ตายก็เป็นได้ส่ำนี้ เป็นได้แค่คนแอบฮักถึงว่าสิฮักเขาคักแน่อีหลี บอกเจ้าของอย่าเฮ็ดเกินหน้าที่เป็นได้ส่ำนี้ละคนนอกสายตา ประมาณนี้นะครับ
ครับ อ่ามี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 ซาวเสียงปรบมือด้วยนะครับโอ้โหเนี่ย
มาทุกคนด้วยนะครับผม
พี่ๆอยู่เชียร์เยอะเลยนะฮะอ่านี่ก็คนที่บอกถูกฮักแต่ว่า พอเพลงปล่อยไปแล้ว มีแต่คนฮักเขตกับปิยฉัตรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลย
นะครับผมอ่าอ้าวทิ้งท้ายฝากความห่วงใยกับแฟนๆในสถานการณ์โควิดหน่อยครับเขต
ครับผมก็ฝากถึงนะครับผมแฟนคลับนะครับผมปิยะเขตนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแล้วที่สำคัญแฟนคลับ ลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งด้วยนะครับ
ข่าวลูกทุ่ง
ใช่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 ก็ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับช่วงนี้โควิดก็ กลับมาแต่มันก็กำลังคลี่คลายนะครับผมแต่การ์ดอย่าตกนะครับผมออกไปข้างนอกก็ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับผมกินร้อนนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันแน่นอนครับผม
ครับผมอ่าเยี่ยมมากเลยนี่คือชีวิตของเขตศิรสิทธิ์นะครับเรียกว่าจังหวะชีวิตของเขาเนี่ยน่าสนใจหลายๆเรื่องแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสรุปได้ก็คือเขาไม่เคยท้อนะสักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อสู้ไม่ท้อมันต้องตรงมันต้องได้สำเร็จสักวันแม้ว่าก่อนนั้นจะได้แต่รองแชมป์บทพระรองมาตลอดแต่ว่าเขาก็ได้แชมป์ลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกนะครับผมอ่าวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณเขตนะครับแล้วก็ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆข่าวลูกทุ่งไลฟ์นะครับแฟนๆของลูกทุ่งไอดอลนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ทุกไลค์ทุกแชร์ของแฟนๆเนี่ยเรียกว่ามีความหมายต่อพวกเรามากนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้คุยกับเขตศิรสิทธิ์อีกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับเขตขอบคุณไปทางเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับผู้บริหารด้วย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเขตครับ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ
อ่า